นี่คือทุกอย่างที่คุณต้องรู้นะครับเกี่ยวกับเศรษฐกิจประเทศจีนตอนนี้เศรษฐกิจยังถือว่าโตได้ดีนะครับแต่ว่าชะลอลงครึ่งปีแรกเนี่ย GDP โต 5.3% ซึ่งยังใกล้เป้าหมายของรัฐบาลอยู่ส่งออกเนี่ยยังเดินต่อได้อย่างแข็งแรงโตถึง 5.9% เลยในครึ่งปีแรกไม่ถูกกดดันมากนะครับจากภาษีสหรัฐเพราะกระจายไปอาเซียนและยุโรปได้ดีแต่เงินเฟ้อจีนตอนนี้ถือว่าต่ำมากเลยนะเคลื่อนไหวต่ำกว่าศูนย์บ้างในช่วงต้นปีจนเสี่ยงเป็นภาวะเงินฝืดได้อัตราว่างงานจีนก็ไม่ค่อยดีนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเด็กจบใหม่ก็หางานค่อนข้างยากแต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้คือภาคอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเงินลงทุนพัฒนาอสังหาลดลง 10.3% เลยในปีที่ผ่านมา รวมไปถึงการที่บริษัทยักษ์ใหญ่ Evergrande เนี่ยล้มละลาย รัฐเลยเนี่ยต้องถึงขั้นทุ่มงบ 1 ล้านล้านหยวน ซื้อสต็อกบ้านส่วนหนึ่งเพื่อลดภาระผู้พัฒนา รวมถึงออกพันธบัตรพิเศษ ลดอัตราเงินสำรอง และจัดงบสูงสุดในรอบ 30 ปี เพื่อกระตุ้นบริโภค อ่ะ งั้นมองไปข้างหน้าเนาะถ้าอสังหาดีขึ้น และมาตรการกระตุ้นเริ่มได้ผลเนี่ย ก็จะมีโอกาสรักษาเป้าในการเติบโตได้มากขึ้น แต่ยังมีความเสี่ยงเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าเงินเฟ้อจีนก็ต่ำอยู่แล้ว แล้วการเมืองโลกก็ยังผันผวนอยู่ด้วย